Thank you คุณไต่กี้
ปอนเลย มาทำคลิปที่นี่มาทำอะไร thank you อะไรแต่อีแต่อีอยู่อะไร มาที่มา ออกมาที่มาเนี่ยมาทำอะไร thank you แต่กี้แต่กี้เนี่ยอยู่
จุ๊บเดี๋ยวนะ ยังโมเด้งค่ะ เจอหน้าวันนี้ตัวใหญ่มากเลยค่ะได้2ตัวค่ะวันนี้ เยอะค่ะ
ปลาไม่มีปลามีแต่ผักบุ้ง
นครมากับควันไอเกสคอนาโนกับล็อกไอเกสแต่แล้วกับสายไอเกสเดอะบิ๊กจากบริษัทพี่เบียวค่ะนครคอนเฟิร์มค่ะ
ตัวนี้ไหมที่มันแลบลิ้นใส่อ่ะ
ไม่มีปลา มีแต่ผักบุ้ง
มันแลบลิ้นใส่นะ ไหนดูดิ
นี่ไงผักบุ้ง ไม่เมื่อกี้ว่าผักบุ้งแล้วเปล่า แต่ดำปีเลยเหรอ
อย่ามันทำบุญด้วย คนขายกันลุ้น
นี่ค่ะกบย่างเจ้าหน้าตัวใหญ่ เต็มปากเต็มคำค่ะไม่เต็มทีครึ่งปากอยู่เลย <laughs> นี่ค่ะสุดยอดค่ะ วันนี้น้องเขาก็มากับคันไอเกียคอนาโนกับล็อกไอเกียสุดเป็นแล้วก็ใส่ไอเกียเดเบกจากบริษัทพีพีโอค่ะนะคะคอนเฟิร์มค่ะ สุดยอดค่ะ ไปแล้วเลย
เผาหัวแล้วบ้านเหรอ
นอน พากินน้ำก่อนใช่ไหม ไป มา
รักวัวเพื่อนเรา
ไอ้รักอยู่
ตัวนู้น
บอกแล้วอย่าลงอย่าลงไปคว้าง
มาเลย
ได้ตัวใหญ่หรือเปล่า ไม่น่าวิ่งมาเลยตัวแค่นี้เอง
เยอะสิคิดนะ
บุษบา ออรัส ซัดทุกหมายนะครับ
โจน่าวันนี้ตัวใหญ่มากเลยค่ะได้2ตัวค่ะวันนี้ สุดยอดค่ะ
เจอกันใหม่ครับ โคตรจริง
หาไม่ถึงว่า เกี่ยวข้าง เดี๋ยว โอ้ย เขาเรียกอะไรวะอันนี้
ก็เรียกว่า
กบยางโจน่า แค่สะกิด ก็ติดแล้ว ติดเงือก กูตกปลาเนี่ยเพิ่งเคยเจอเนี่ย ติดเงือกกันตุ๊บเลย อย่าลืมครับอุปกรณ์ดีๆจากบริษัท BPO คันไอเกียท็อปสเนเฮมิก ลอกไอเกียสไปเล่าสายพีเรเวชั่นบาย BPO ชื่อนี้แล้วกันว่า ของเขาทำถึงจริงครับ โจน่าครับโจน่า ใส่สวยๆกับ กบยาง โจน่า ฝากดูเลยครับเหยื่อยางโจน่าของน้องหอมคอนเฟิร์ม และที่ขาดเสียไม่ได้อุปกรณ์ดีๆจาก บริษัท BPO ครับคัน ไอเกียท็อปสเนเฮดบิ๊กลอกไอเกียสไปเล่าสายพีเลเวชั่นบาย BPO ชื่อนี้ขอรับกันว่าทำถึงแน่นอน กบยางโจน่าไม่ได้ดึง มันดึงเอง ขอดูเลยครับ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยมาหายน้อยนี่ อุ้ย
โอ้ยนี่แหละครับบุษบาออรัสเสียงลั่นๆนะครับ นี่แหละ สองบีหลิวเสียงลั่นๆโอ้ยมันจะได้ปลาใหญ่นะครับ กับหมายข้างทางนะครับเนี่ย เป็นข้างทางหลังจากน้ำท่วมแล้วลดลงนะครับแต่น้ำยังกินหญ้าอยู่แอบอยู่ตามพงหญ้านะครับ เป็นโลนะครับ กิปเปอร์บีไม่เอา
ไม่ที
ไม่ทีละ โอ้ อ้วนตับเลย บุษบาอรัตนะครับซัดทุกหมายสองใบหลิวโคตรลั่น ฝากไว้ด้วย
ไปเลยเว้ยไปเลยเว้ยไปเลยเว้ย ไปเลยเว้ย
Thank you คุณไตกี้
อู้ อันไปท้ายอีกเรื่องกี่พอดี เฮ้ยเยอะมันดีจริงๆ
ไม่ต้องส่งเลยใช่ไหม
ไม่ต้องปลดด้วย
ไม่ต้องปลดด้วย บุษบาอรัตซัดทุกหมาย เอ๊ะกัดบูบู แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องกัดติดไปเลยเดี๋ยววะ
ที่เดิมด้วย
นี่ค่ะกบยางโจน่าตัวใหญ่ สีเหลืองนี่ สวยมากเลยค่ะตัวที่สองของวันนี้ แล้วก็เอามากับคอนไอเกโคนาโนกับล็อกไอเกสุดไปเดอร์กับสายไอเกเดวิกจากบริษัทบีพีโอค่ะนะคะคอนเฟิร์มค่ะ นี่ สวยมาก
ใช่ปะ แค่นี้ปล่อยไม่ได้ ถึงหมอล่ะ
ได้เยอะแล้ว ได้ครับเยอะแล้ว
บุษบาอรัตครับ
อ๋อแต่ไปเอามาจากตรงไหนเดี๋ยว
บุษบาอรัต น้ำท่วมข้างทางนะครับ ที่เราออกนอกพื้นที่ แล้วก็ล้อมเข้าใน บุษบาอรัต กวาดเรียบ นี่สัตว์ทุกหมายจริงๆกบย่างบุษบาอรัตนะครับฝากไว้ด้วยครับสัตว์ทุกหมาย สุดยอด
ไซส์เล็กใหญ่ เก็บหมด กับกบย่าง โจน่า ครับ กบย่างโจน่าของน้องข้าวหอม ที่ขาดเสียไม่ได้เลยครับอุปกรณ์ดีๆจากบริษัท BPO คันไอเกียท็อปสเนเฮดมิกรอกไอเกียสไปรัลสายพีเรเวชั่นบาย BPO ชื่อนี้รับกันว่าทำถึงแน่นอน กบย่างโจน่า ไม่ได้ดึงมันตึงเอง ต่อด้วยครับ ห้องจริงห้องใจไว้วัดเลยไว้
ไงจะเลือกเกิน
ตีห่างจากคอก ไม่ใช่คอกจากขอบ ไม่ครบ พอตีเฉียดขอบนะครับกัดเลย บุษบาอรัตนะครับกับหมายข้างทาง เราด้วยนะครับ สัตว์หมาย
วัดคอแล้วกูไม่เกี่ยว
วิ่ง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 
แคบไม่ได้
ทีแรกไม่อยู่ ช่องเกมเลย
แคบแคบ
เออ
นี่มันคิวว่าเพศไงเอียด เต็ม ทุกอย่างโจนาน้องของผมคอนเฟิร์ม นะครับ ต่อด้วยครับอุปกรณ์ดีๆจาก บริษัท BPO คันไอเกียร์ท็อปซันเฮนมิกรอกไอเกียร์สเปโร่สายบีลูชั่นบาย BPO ชื่อนี้กันว่าทำถึงไหนหมอ ต่อด้วยครับกบยางโจนาน้องของไม่ดึงมันดึงเอง เชียร์ครับ
อุ้ยเบิดกองไม่ทัน อุ้ย น่ารักไปยังไหมนี่ อุ้ย อุ้ยอะไรหลุดออกไหมเนี่ย
ลูกเบี้ยลูกจิ้ม ลูกมิ้น ช่องที่ป่าหญ้านะครับน้ำตื้นๆใช้กบยางหมูเด้งนะครับตัวเล็กนะปลาไม่ระแวงเพราะถ้าตัวใหญ่ปั๊บมันโดด เป็นผลเลย อ้วนๆเลยครับครึ่งโลมีนะกบยางหมูเด้งน้องของคอนเฟิร์ม
งัด
พอมันเลย
อะไรนะ
พอมัน
พอมันคนตกเลย ดูดินะ ปลาทรงอะไรนี่
ฮิปฮอป
ฮิปฮอป
นี่ค่ะกบยางโจน่าสุดยอดค่ะแต้มที่2ของวันนี้ยอด
หอมเพียว
เปรี้ยวได้ทุกตัว นี่ ยางโจน่าค่ะ มากับคันในเกียร์คอนาโนกับลอกไอเกียร์สุดไปแล้วกับสายไอเกียร์ดับเบิลจากบริษัทบีพีโอค่ะนะคะคอนเฟิร์มค่ะ นี่สุดยอดค่ะ
ปลาทรงอะไร
ฮิปฮอป
ฮิปฮอป
ตอนนี้เขาไม่เน้นตัวใหญ่แล้วเขาเน้นหัวใหญ่
เหยื่ออะไร
เหยื่อโจน่าค่ะ สุดยอดค่ะตัวใหญ่
กบยางโจนหน้า ของน้องข้าวหอม Thank you เตกี้มันมา อย่าลืมครับอุปกรณ์ดีๆจากบริษัท BPO ขั้นไอเกียท็อปสเนเฮดมิกลอกไอเกียสไปเล่าสายพีเรเวชั่นบาย BPO ชื่อนี้กันว่าทำถึงแน่นอน อย่างโจนาน้องข้าวหอมไม่ดึง มันดึงเอง
ก็ชิโมไปเนี่ย นี่ปฏิญาปัญญาจอมเร็วอย่าง
ตัวใหญ่ไหมนะ
เล็กเด็กมันด่า ยังไงก็กินนะครับ
ตัวนี้ข้าวหอมจองแล้วไม่ใช่เหรอ
ไหนจอง
จองไว้แล้ว
อ๋อ จองนานจัง บุษบะอรัตนะจ๊ะนะซัดทุกหมายนะจ๊ะ
แต่เมื่อเช้าเขาหอบเก็บเรียบเลยนะ
เช้ากับบ่ายมันผิดกัน
เฮ้ย
หยุดหยุดหยุด เมฆกันย้ำกันเนอะ อย่าว่าหยุดไม่อย่าว่าจอดจอดจอดแต่เมฆไม่ย้ำกับมันเลยกันนี่
ให้มันสีแบบเพื่อนอ่ะ
เปลือก พิจารณาไปตามเหตุตามปัจจัย
อยู่ทำมาเลยวะ
ลงละเอียด
จริงๆนี่คือไปล้าง
มันเป็นตามเหตุและตามปัจจัย
เร่งไว้โม้ไม่จับ
นะ เป็นไปตามเหตุและตามปัจจัย
พิจารณาไปตามเหตุตามปัจจัยไอ้เหี้ยมึงเปล่าเปิดอยู่ไม่บอกมึง
บอกหน้าหน่อยอู้ถึงหน้าวะ
ปิดเล่อะไรเดียว